ครับ สวัสดีครับ ก็ไถนาเล่นครับ แล้วก็วันนี้ จะไถปลูกมันครับ เอาใช้รถไถเดินตามไถ ไถไร่ครับ ไถไร่แค่ประมาณ ไม่ไม่ถึงสองไร่ครับ ประมาณไร่ไร่ครึ่งครับ ก็ใช้รถไถเดินตามไถ ก็จะปลูกมันครับ ก็ถึง ไอ ช่วงแล้วครับ ช่วงที่เขาปลูกมันกันแล้วครับ ก็ปลูกมันช่วงนี้ก็ดีดีจะดีมากเลยนะครับ เพราะว่าจะทำให้ต้นมันมันมันสูงครับ มันใหญ่ มันงามครับ เพราะว่าเป็นต้นฝนครับ กว่าฝนจะมามันมันก็งอกครับคราวนี้พอฝนมาใส่มันก็ มันก็จะ โตไวครับ ครับก็ใช้รถไถ เล็กไถเอาก็ได้ครับ รถคันเดิมครับ คนขับคนเดิมครับ ก็ ไถแบบอีสานบ้านๆครับ เหมือนสมัยก่อนครับ ก็ที่ไม่มากก็ไม่จำเป็นต้อง ใช้แต่จ้างเขาอย่างเดียวครับ เพราะว่าที่แค่นิดเดียวก็ ทำเองได้ อะไรที่ทำเองได้ก็ทำไปครับ ก็ประหยัด ต้นทุนไปครับ ก็ถ้ามีแต่จ้างอย่างเดียวก็ไม่เหลือนะครับ ครับมีกองไฟครับ ก็นู่นครับมันครับ ก็เป็นมันแปดหนึ่งนะครับ ก็ส่วนใหญ่แถวบ้านผมก็นิยมแต่มันแปดหนึ่งกันครับ ไฟก็ยังไหม้อยู่เลยครับ <laughs> หลบครับหลบหลบ ครับก็ที่ไม่มากก็ใช้รถไถเดินตามเอาครับ ไถไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวก็เสร็จเองครับ ก็วันนี้ก็ไถไว้ก่อนครับ พรุ่งนี้ค่อยมายกล่องครับ โอเคขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ